ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ น้องก้อยเฮ็ดอีสัง โอ้ย น้องก้อยทอดข้าวเนาะ กินเป็นเพราะข้าวทอด ข้าวจี่นี่นะเนาะ น้องก้อยเอ้ย พุ้น อันนี้สูตรน้องก้อย น้องก้อยก็จะทำเอง แม่อยากช่วย น้องก้อยบอกว่าทำเองค่ะแม่ เดี๋ยวเนาะ น้องก้อยก็ทำเอง ว่าจะทอดไข่ให้ ไม่อยากกินทอดไข่ อยากกินข้าวทอดนะ เอาลงทีละปั้นทีละปั้นเนาะน้องก้อย
โอ้ ปั้นนี้ไหม้ค่ะ
ไฟแรงหรือเปล่า นี่เนาะ น้องก้อยเฮ็ดเอง
โอ้โห ฟองขึ้นเลย เอฟซี นี่น่ากินมาก
เอาส่ำนั้นแล้ว นี่ดิ
แต่ว่าไข่ยังไม่สุกนะ
เอาส่ำนั้นแหละ นั่งเหลืองน่ากินแล้ว โอ้ย นี่สูตรน้องไอเดียบ่นี่
ของพี่ไอเดียมันน่าจะใหญ่ นี่คือสูตรของหนูเอง
ลงทีละสอง โอ้ สูตรน้องก้อยเนาะ ทำเป็นปั้นเล็กๆ ทีละคำ กินคำหนึ่งปั้นหนึ่ง
ของพี่ไอเดียมันปั้นใหญ่
เหรอ โอ้ ของน้องก้อยปั้นเล็ก พอดีกินเลย เออ น่ากินเนาะ ไฟมันแรงโพดบ่
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ ทอดใส่ไข่เนาะ โอ้ ซุปไข่ โอ้ เป็นตากินแท้เนาะ ซุปไข่ โอ้ จวาดโลดเนาะ นี่คือสูตรน้องก้อย
สูตรพี่ไอเดียก็อย่างหนึ่ง สูตรหนูก็อย่างหนึ่ง
บ่ ลงทีละปั้นสองปั้น มันก็นานเบิดแล้ว
หนูว่าข้าวนะมันหมด
เอาน้ำมันใส่อีกสิ น้ำมันจะแห้งแล้ว อ๋อ โอ้ ทีนี้ทอดยังไงก็ไม่หมด ใส่น้ำมันหลายแท้
ไม่เป็นไร
โอ้ จัดจ้าด เชฟตัวจิ๋วของเรา อยู่บ้าน
จริง
อยู่บ้าน พ่อแม่บ่อยู่ เขาก็จะทำกับข้าวกินเอง ทอดไข่ ทอดข้าว นี่เนาะ เป็นแต่ทอดข้าว ทอดข้าว ทอดไข่เนาะ
ต้มมาม่ากินเองก็เป็นนะ
โอ้ ต้มมาม่ากินเองก็เป็นบ่ แล้วไผสุมไผให้ โอ้ น้องก้อยบอกว่าดังเอง ต้มกินเองมาม่า น่ากินเนาะ
นี่อันนี้ก่อน เยี่ยม เชฟกระทะเหล็กตัวจริง
โอ้ เชฟคนน้อย เชฟตัวจิ๋ว เวลาพ่อแม่บ่อยู่เฮ็ดกินเอง ช่วยตัวเอง จะทอดหมดเลยเหรอ ทอดลงหมดเลย เป็นทอดไข่เลย
เป็นทอดข้าวแล้วเนี่ย
โอ้ เป็นไข่เจียวแล้ว
ตัวจริง
เออ น้องก้อยบอกว่าตัวจริง โอ้ พอแล้ว สุกแล้ว ปงหม้อลงบัดนี้ แล้วละบ่
ทอดใหม่ก่อน ให้มันอ่อน
นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนินะคะ โปรดติดตามด้วยนะคะ